เราไปดูกันที่ลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับบาร์เซโลนานะครับทีมยักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปนเตรียมที่จะคุยสัญญาฉบับใหม่กับลิโอเนล เมสซี่นะครับหลังจากจบเกมเอลกลาซิโกที่จะแข่งขันกันในวันที่สามธันวาคมนี้ครับ บาร์เซโลนานะครับเตรียมคุยสัญญาฉบับใหม่กับลิโอเนล เมสซี่ครับซูเปอร์สตาร์ของทีมเพื่อหาทางสรุปอนาคตของนักเตะแกนหลักรายนี้ให้ได้โดยดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีนี่ปัจจุบันเหลือสัญญากับทีมเพียงแค่จบฤดูกาลหน้านั่นก็คือซัมเมอร์ในปี สองพันสิบแปด แต่ว่าตัวนักเตะเองเนี่ยยังไม่มีการแสดงถึงความกระตือรือร้นที่จะต่อสัญญาใหม่เลยนะครับก็ทำให้มีข่าวพัวพันกับทีมยักษ์ใหญ่มากมายไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็เตรียมที่จะทุ่มงบประมาณการซื้อลิโอเนล เมสซี่เนี่ย หลายร้อยล้านปอนด์เลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เจ้าตัวเนี่ยจะย้ายออกจากถิ่นแคมป์นูด้วยซึ่งเมสซี่เองก็เล่นมายาวนานสิบกว่าปีแล้วด้วยนะครับตั้งแต่ในสมัยยังเป็นนักเตะเยาวชนอยู่เลยทั้งนี้บาร์ซ่านะครับเตรียมจะนัดเมสซี่มาคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่โดยวางไว้หลังจากจบเกมที่อาซูกราน่านะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชันชุดขาววันที่สามธันวาคมนี้หลังจากที่โจเซฟมาเรียบาโตมิวนะครับประธานสโมสรเข้าไปคุยกับคอเก้ซึ่งก็เป็นคุณพ่อของเมสซี่เอาไว้แล้วอย่างไรก็ดีนะครับการคุยในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเปรียบเสมือนสัญญาแห่งชีวิตเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่านี่บาร์ซ่าเนี่ยคือทีมที่ชุบเลี้ยงเมสซี่จนเติบใหญ่แล้วก็กลายเป็นนักเตะฝีเท้าระดับโลกครับซึ่งสื่อในสเปนเองก็คาดการณ์กันว่าเมสซี่จะดิวสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดอย่างไม่มีปัญหาแต่อย่างใดซึ่งก่อนหน้านี้ครับบาร์ซ่าเองได้มีการต่อสัญญากับเนย์มาร์ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วแล้วก็มีการแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยส่วนอีกสองคนที่กำลังคุยเรื่องของรายละเอียดสัญญาอยู่นะครับซึ่งน่าจะเป็นอิเนสตากับ โซเรสซึ่งน่าจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ